Sorry ass DJ.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel I Ann Journey นะคะ วันนี้แอนมี pick a card ให้เพื่อนเล่นทั้งหมด 3 กองด้วยกันนะคะ ในหัวข้อที่ว่าเร็วๆนี้คุณจะได้รับการติดต่อสื่อสารจากใครนะคะ และแนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ จะเป็นอย่างไรนะคะ มีภาพที่ 1 ภาพที่ 2 แล้วก็ภาพที่ 3 นะ ให้เพื่อนๆทำสมาธิเลือกภาพที่สะดุดตามากที่สุดนะคะ ถ้าเลือกไม่ได้ให้กดพอสไว้ก่อนนะ ถ้าเลือกได้แล้วเรามาเริ่มกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่ 1 นะคะ เร็วๆนี้คุณจะได้รับการติดต่อสื่อสารจากใครนะคะ แล้วก็แนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ จะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ ขอดูตัวตนของคนที่จะติดต่อสื่อสารมาหาคุณนะคะ The Hermit นะ Three of Wands นะคะ สามไม้เท้านะคะ แล้วก็ Strength นะ 1 เหรียญนะคะ Eight of Pentacles นะ ตัวตนของเขานะคะลัคนาราศีธาตุนะคะ เขาจะเป็นธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ธาตุดินพฤษภมังกรกันนะ คนคนนี้นะคะ เขาเป็นคนที่มีความรู้มีความสามารถนะ เป็นคนที่ฉลาดนะคะ เป็นคนที่อาจจะเป็นคนที่เรียนสูงหรือว่าเรียนจบนอกได้นะ เป็นคนไกลนะคะ อาจจะมีความห่างไกลจากคุณเรื่องระยะทางนะคะ ต่างที่ต่างถิ่นได้ ต่างจังหวัดต่างอำเภอได้หมดนะคะ เป็นคนที่แบบมีโลกส่วนตัวค่อนข้างสูงนะคะ เป็นคนที่ทำงานมากกว่าหนึ่งอย่างนะ เขาอาจจะเป็นทำแบบธุรกิจส่วนตัวได้นะคะ หรือว่างานที่เขาทำอ่ะมันมีประมาณ 2-3 อย่างอ่ะเป็นคนที่ทำงานแบบ ทำงานหลากหลายอย่างนะคะ อาจจะเป็นเกี่ยวกับช่องทางออนไลน์นะคะ เป็นคนที่ มีดวงแล้วก็มีดวงทางการเงินนะคะ แล้วก็หยิบจับอะไรอ่ะก็มักที่จะประสบความสำเร็จด้วยความที่เขาเป็นคนฉลาด เป็นคนฉลาดแล้วก็เป็นคนที่แบบ รู้ว่าจะหาเงินยังไง รู้ว่าตัวเองจะประสบความสำเร็จยังไงนะคะ เป็นคนที่มีความเข้มแข็ง มีความแข็งแกร่ง แล้วก็อ่อนโยนในตัวเองนะ ลึกๆแล้วอ่ะเขาเป็นคนอ่อนโยนนะคะ เป็นคนจิตใจดีนะคะ อาจจะเป็นคนที่รักสัตว์ รักธรรมชาติอะไรแบบนี้ได้นะคะ เป็นคนที่แบบ จริงๆแล้วลึกๆเป็นคนอ่อนโยน แต่ว่าภายนอกเป็นคนแข็งแกร่ง คือคนที่มองออกมาภายนอกจะคิดว่าเขาเป็นคนที่แบบแข็งแกร่งอะไรแบบนี้ เขาเป็นคนที่มีแบบพื้นที่ของตัวเองนะคะ เป็นคนที่แบบไม่ คือถ้าคุณมองเขาภายนอกคุณจะไม่รู้เลยว่าเขาเป็นคนยังไง เพราะคนคนนี้เขาจะมีแบบ2บุคลิกอะค่ะ เขาน่าจะเป็นคนที่แอบมองแอบส่องคุณอยู่ในพื้นที่ไกลๆด้วยนะคะ เป็นคนที่ส่องคุณได้นะ คุณกับเขาอาจจะเป็นเพื่อนกันทางโลกออนไลน์ได้นะคะ หรือว่าจริงๆแล้วคุณอาจจะเคยเจอกับเขาผ่านทางโลกออนไลน์ได้นะ เขามองคุณจากที่ไกลๆนะคะ คนคนนี้นะ ขอดูว่า ความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะคะ ปัจจุบันเนี้ยเป็นยังไงนะคะ The Hierophant นะคะ The Empress ความสัมพันธ์ปัจจุบันของคุณกับเขานะ แอนมองว่า อาจจะมีการตัดการติดต่อสื่อสารกันไป หรือว่าไม่ได้พูดคุยกันไป หรือว่าอาจจะเคยพูดอะไรที่แบบ ทำร้ายจิตใจกัน คือเหมือนกับตอนเนี้ยไม่ได้สื่อสารกัน หรือว่าไม่ได้พูด ไม่ได้จา ไม่ได้คุยกันนะคะ แต่ว่าส่องกันนะ สถานะของคุณตอนนี้คือส่องกัน ส่องกันหนักมากนะคะ เขาก็ยังมองว่าคุณดี คุณยังเป็นคนที่ใช่สำหรับเขาอยู่นะ คุณยังเป็นคนที่เขาชอบ เขารู้สึกดีๆด้วย เขามองว่าคุณใจดีกับเขามากๆ อบอุ่นมากๆนะคะ คุณกับเขาอ่ะ มันมีความที่แบบ เขามองคุณดีมากๆเลยนะ คนคนนี้นะ ปัจจุบันเนี้ยเขาก็ยังมองว่าคุณเป็นคนที่ใช่สำหรับเขาอยู่นะ ถ้าเกิดว่าคุณต้องการที่จะแบบ คอมมิตเมนต์ หรือว่าก่อนหน้านี้ไม่ได้มีสถานะอะไรที่มันชัดเจนอะ แอนมองว่าการติดต่อสื่อสารมาของเขาอะ มันจะชัดเจนขึ้น เขาจะเปลี่ยนเป็นคนที่ดีขึ้นนะคะ ถ้าเกิดว่ายังไม่ได้เป็นแฟนกันอะไรเงี้ย ก็จะได้เป็นแฟนกันนะ เพราะว่ามันมีไพ่ The Empress ขึ้นนะคะ แล้วก็ Hierophant นะ คือเป็นไพ่แบบ เป็นไพ่ที่ดีอะค่ะ แล้วคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่โสดมานานมากๆนะ เป็นคนที่มีอายุมากกว่าคุณได้นะคะ เป็นคนที่แบบ คือเขา ตัวเขาอะครองโสดมาแบบนานแล้วอะ คือยังไม่ได้มีแฟนสักทีอะค่ะ ขอดูนะคะว่า เขาจะติดต่อสื่อสารมาหาคุณนะคะ อนาคตความสัมพันธ์จะเป็นยังไงนะ Ten of Swords นะคะ 10 ดาบ Wheel of Fortune นะคะ Page of Wands นะคะ คุณกับเขาจะได้เริ่มต้นกันใหม่นะ การติดต่อสื่อสารมาของเขาอ่ะ มันจะได้มีการเริ่มต้นใหม่ คือเริ่มต้นเรียนรู้กันใหม่เลยอ่ะ แล้วอดีตที่มันเคยเจ็บปวด หรือว่าเคยทำร้ายจิตใจกันนะคะ คือแบบ ไพ่ก็อยากที่จะให้คุณแบบลืมนะ เพราะว่าไพ่กงล้อขึ้นนะคะ คือคุณกับเขามีโชคชะตานะ การที่จะต้องเจอกันแล้วก็ห่างกันไป หรือว่าเงียบกันไปไม่ได้พูดคุยกันไป มันเป็นเรื่องของ โชคชะตา คือเหมือนกับมันฝืนไม่ได้อะค่ะ แล้วคราวเนี้ยพอคุณกับเขาเติบโตกัน หรือว่าเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น ประสบความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานอะไรแล้วอะ อะไรแบบเนี้ย คือต่างคนก็ต่างเป็นคนที่ดีขึ้นแล้วอะค่ะ เขาก็จะกลับมา เขาจะติดต่อสื่อสารมาหาคุณนะคะ เพราะ ว่ามันเป็นเรื่องของแบบ มันเป็นเรื่องของโชคชะตาจริงๆนะ คนคนนี้นะคะ เขามีความเป็นคู่ของคุณนะ มันจะมีการเริ่มต้นในความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็อะไรที่มันไม่ดีอดีตที่มันเคยเจ็บปวดหรือว่าเคยทำร้ายกัน ก็อยากจะให้คุณลืมแล้วก็ทิ้งมันไปนะคะ คนคนนี้เขาจะกลับมาก็ต่อเมื่อเขาเป็นคนที่ดีขึ้นแล้ว เป็นคนใหม่ เป็นคนที่แบบ เป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีขึ้นนะคะ จากที่เขาเป็นคนที่แบบโลกส่วนตัวสูงไม่เปิดใจ เขาก็จะแบบพยายามที่จะแบบ เข้าหาคุณอะให้มากขึ้นนะคะ โอเคค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่1นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่2นะคะ เป็นภาพนี้นะคะ คุณจะได้รับการติดต่อสื่อสารจากใครนะคะ เร็วๆนี้นะ แล้วก็แนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ จะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ ขอดูตัวตนของเขาคนนั้นก่อนนะคะ ที่จะติดต่อสื่อสารมาหาคุณนะ Three of Cups นะคะ King of Pentacles นะคะ ราชาเหรียญนะ Seven of Wands นะ เจ็ดไม้เท้านะคะ แล้วก็ Five of Cups นะคะ ตัวตนของเขานะ ตัวตนของเขานะคะ เขาเป็นคนที่ มั่งคั่งนะ เป็นคนที่ จะเรียกว่ายังไงล่ะ เป็นคนมีกระตังนะคะ เป็นคนที่แบบ มีความพร้อม มีความมั่นคงแล้วในเรื่องของการเงิน การงาน หน้าที่การงาน การเงินอะไรของเขาอะค่ะ คือเขาเป็นคนที่มีความมั่นคงมากๆแล้วนะคะ ในเรื่องของ ฐานะการเงินเนี่ยแหละค่ะ ความรวยอะไรแบบนี้นะคะ คนคนนี้นะคะ เขาเป็นคนที่แบบ จิตใจดีนะคะ เป็นคนที่รักคนรอบข้างเหมือนกับเอาใจใส่คนรอบข้างค่อนข้างดีนะ ใครก็ตามที่อยู่รอบตัวเขานะคะ จะได้รับพลังงานดีๆจากเขานะ เขาเป็นคนที่แบบ ใส่ใจรายละเอียดคนรอบข้าง แคร์คนรอบข้างนะคะ ค่อนข้างสูงนะ เป็นคนที่แบบทำงานเก่งมากๆนะคะ ในเรื่องของหน้าที่การงานอ่ะ คือเขาทำงานเก่งนะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาอุปสรรคอะไรอ่ะ เขาแก้ได้หมดนะคะ คนคนนี้เขาเป็นคนที่มีความฉลาดนะ อาจจะเป็นคนที่แบบ แตกต่างจากคุณได้นะคะ อาจจะเป็นคน ต่างชาติต่างภาษาได้นะ เขาเป็นคนที่แบบมุ่งมั่นในเรื่องของการทำงานมากๆนะคะแล้วก็เป็นคนที่แบบไม่กลัวอุปสรรคนะคะพร้อมสู้พร้อมลุยนะคนคนนี้นะคะ มีเลือดนักสู้ในตัวเองสูงมากนะ เขาน่าจะเป็นคนที่แบบ ยังลืมเรื่องราวในอดีตเก่าๆไม่ได้อะยัง move on ไม่ได้นะคะแอนมองว่าเขาจะติดต่อสื่อสารมาหาคุณนะแอนมองว่าเขายังลืมคุณไม่ได้แล้วก็ยังคิดถึงคุณอยู่นะเขาเป็นคนที่แบบ ยังจมอยู่กับอดีตแล้วก็รู้สึกเสียใจกับการกระทำของตัวเองที่เคยทำมาในเรื่องอดีตนะคะ ในเรื่องของความรักนะในเรื่องของความสัมพันธ์น่ะเขามีความรู้สึกว่าเขาน่าจะทำอะไรบางอย่างที่มันผิดพลาดแล้วก็พังไป เขารู้สึกว่าเขานี่แหละเป็นคนทำนะคะ ลัคนาราศีธาตุนะคะจะมีธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะ ธาตุดินพฤษภมังกรกันนะคะ แอนดูขอดูความสัมพันธ์ปัจจุบันระหว่างคุณกับเขานะคะว่าเป็นยังไงนะคะ The Death นะคะ Five of Pentacles นะ5เหรียญ Two of Wands นะคะ2ไม้เท้า ความสัมพันธ์ปัจจุบันระหว่างคุณและเขานะคือมันจบกันไปแล้วจริงๆนะคะมันจบกันไปแล้วเลิกลากันไปแล้วนะคะ แต่เขาก็ยังไม่ได้ move on หรอกค่ะไพ่ขึ้นว่าเขายังไม่ได้ move on นะคะ คุณกับเขานะคะก่อนหน้านี้มันอาจจะแบบเหมือนกับพยายามที่จะเดินไปต่อด้วยกันแล้วอะแต่มันก็ไปต่อด้วยกันไม่ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าจะไปต่อในความสัมพันธ์น่ะมันก็ค่อนข้างที่จะหนักแล้วก็มันจะลำบากมันมีอุปสรรคเยอะนะคะ คุณกับเขามองว่าอุปสรรคในความสัมพันธ์น่ะมันค่อนข้างที่จะเยอะนะอาจจะเป็นด้วยความที่แบบว่าคนรอบข้างไม่เห็นด้วยหรือว่าเขาเองอาจจะเป็นคนที่แบบ มุ่งมั่นกับการทำงานการเงินมากเกินไปอะค่ะ หรือว่าจริงๆแล้วเขาอาจจะเป็นคนที่แบบมีความเป็นผู้ใหญ่สูงมีเหตุผลมากๆอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยมองเรื่องของ ความรักอะค่ะเป็นเรื่องของเหตุผลมากกว่าอารมณ์ความรู้สึกส่วนตัวอะไรแบบเนี้ย คุณกับเขาก็เลยเลือกที่จะปล่อยมือกันไปเหมือนกับจบกันไปหันหลังกันไปนะคะแต่ว่า คนคนนี้นะคะปัจจุบันนี้นะเขาก็ยังมองยังส่องคุณนะคะจากพื้นที่ไกลๆนะยังไม่ได้ไปไหนนะคะ ในระหว่างที่คุณกับเขาจบกันไปอ่ะคนคนนี้เขาก็ยัง มองคุณอยู่ หรือจริงๆแล้วอาจจะเป็นตัวคุณด้วยก็ได้นะคะที่ยังส่องยังมองเขาอยู่อ่ะมันเหมือนกับ มันยังมีช่องทางที่แบบ ยังพบยังเห็นกันได้นะคะทางโลกออนไลน์นะมันยัง มีช่องทางที่แบบยังรู้ว่าเขาทำอะไรเราก็รู้ว่าแบบเขาเป็นยังไงอะไรแบบเนี้ยมันก็ยังแบบไม่ได้หายไปจากกันซะทีเดียวนะคะแต่จะเป็นการมองการส่องกันน่ะ จากที่ไกลๆนะคะคนคนนี้น่าจะเป็นคนไกลนะคะอย่างที่แอนบอกนะ ขอดูว่า แนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ จะเป็นยังไงนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาติดต่อมานะ แนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ จะเป็นยังไงนะ King of Pentacles นะคะ อัศวินเหรียญ Queen of Swords นะคะ King of Cups นะคะ ความสัมพันธ์เนี้ยมันจะพัฒนานะคะ แต่ว่ามันจะพัฒนาไปแบบค่อนข้างที่จะช้านะ คุณกับเขาอ่ะ มันจะต้องแบบ ใช้เหตุผลคุยกันจริงๆ หรือว่าต้องคุยกันด้วยแบบคำพูดที่แบบมันเข้าใจกันจริงๆนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการสื่อสารกันด้วยนะคะ ที่ไม่เข้าใจกันนะ แอนมองว่าอนาคตความสัมพันธ์นะ เขาก็จะเป็นคนที่แบบดีขึ้นน่ะ อ่อนโยนขึ้น เหมือนกับเขาจะใช้หัวใจมากกว่าเหตุผล มากกว่าสมองมากขึ้นนะคะ จะเหมือนทำตามหัวใจตัวเองแล้วอ่ะ ก่อนหน้านี้เขาอาจจะแบบ คิดแต่เรื่องแบบ สมองใช้สมองใช้เหตุผลในความสัมพันธ์มากจนเกินไปนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอ่ะ มันจะพัฒนาไปแบบช้าๆนะ แต่แอนมองว่ามันก็น่าจะมีความมั่นคงอยู่นะคะ แอนขอดูเพิ่มอีกหนึ่งใบนะ มันจะพัฒนานะคะ แต่ว่ามันจะพัฒนาไปแบบช้าๆนะ แต่ว่ามันก็มีความมั่นคง มันมีความรู้สึกดีๆ มันมีความจริงใจให้กันนะ มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ มันไม่ได้แบบ มันไม่ต้องใช้เหตุผลอะไรอะ คือเรารักกันแล้วอะไรแบบเนี้ย เขาจะเหมือนกับว่าเขาจะเป็นคนที่แบบ ใช้ใจตัวเองมากขึ้น รู้ใจตัวเองมากขึ้นว่า การติดต่อสื่อสารมาของเขาอะ คือแบบ เขารู้ใจตัวเองแล้วว่า เขาจะต้องแบบ ไปต่อกับความสัมพันธ์นี้ยังไง เขารู้แล้วว่าคุณต้องการ อะไรประมาณนี้ค่ะ เพราะว่าคุณเองอ่ะก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะแบบตรงไปตรงมานะ เป็นคนที่แบบ ไม่ได้แบบ คือเป็นคนที่แบบต้องการความสัมพันธ์ที่มันชัดเจนอะ ตรงไปตรงมา แล้วก็ไม่ต้องการอะไรที่มันแบบคลุมเครืออะไรแบบเนี้ย เขาก็รู้นะคะ โอเคนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่2นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่3นะคะ เป็นภาพนี้นะคะ เร็วๆนี้คุณจะได้รับการติดต่อสื่อสารจากใครนะคะ แล้วก็แนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ จะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ แอนขอเปิดไพ่ตัวตนของเขา4ใบนะคะ Five of Cups นะคะ 5ถ้วย Four of Cups นะคะ 4ถ้วย Ace of Cups นะคะ 1ถ้วย Seven of Pentacles นะคะ 7 เหรียญนะ คือเขาอะ ลัคนาราศีธาตุนะคะ ธาตุน้ำ กรกฎพิจิกมีนนะคะ ธาตุดิน พฤษภมังกรกันนะ คนคนนี้นะคะ เขาเป็นคนที่แบบ ช่างเลือกนะ เป็นคนช่างเลือก เป็นคนที่แบบ เป็นคนที่รักคนยาก มีความรู้สึกดีๆให้กับคน หรือว่า จะให้ใครเข้ามาในชีวิตเขาอะค่ะ ค่อนข้างที่จะยากนะ คนคนนี้เขาเป็นคนทำงานเก่ง มีความมุ่งมั่นในการทำงานนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นคนที่แบบ สถานะการเงินค่อนข้างที่จะดีนะคะ แต่ว่าเขาสร้างหรือว่าเขาหามาด้วยตัวของเขาเองนะ แอนมองว่าเขาเป็นคนที่แบบ ยังเสียใจกับเรื่องราวเก่าๆอยู่นะ แล้วก็เป็นคนที่แบบ คือไพ่ตัวตนเขามันไม่ค่อยขึ้นเลยอะค่ะ มันจะขึ้นเป็นแบบว่า เขาจะ กลับมา เขาจะมาขอโอกาส จะมา จีบ จะ กลับเข้ามามอบความรู้สึกดีๆให้กับคุณน่ะ แอนขอเปิดเพิ่มนะคะ ตัวตนของเขานะ The Hermit นะคะ Two of Wands นะ Ace of Wands นะคะ ขออีกหนึ่งใบค่ะ ตัวตนของเขานะคะ โอเคค่ะ แอนรู้แล้วนะ เขาเป็นคนที่รักอิสระนะคะ เขาเป็นคนที่จริงๆแล้วอ่ะ เขาก็ไม่ได้ชอบการผูกมัดหรอก ก่อนหน้านี้เขาอาจจะเป็นคนที่รักอิสระมากๆ เป็นคนที่ชอบเดินทาง ชอบผจญภัย ชอบเสี่ยง กล้าเสี่ยงกล้าลุยนะคะ เป็นคนที่แบบมีไฟในเรื่องของการทำงานนะ แล้วก็เป็นคนที่มีโลกส่วนตัวค่อนข้างที่จะสูงนะคะ The Hermit เป็นคนฉลาด เป็นคนฉลาด เป็นคนมีไหวพริบ ปฏิภาณดีนะคะ เป็นคนที่แบบ จบสูง อาจจะจบนอกได้เลยนะ หรือว่าถ้าจบ การศึกษาก็สูงอะค่ะ เป็นคนไกลนะคะ เป็นคนที่แบบอาจจะอยู่ต่างที่ต่างถิ่นจากคุณได้นะ แล้วก็ อาจจะมีความห่างกันในเรื่องของระยะทางนะ ต่างจังหวัด ต่างอำเภอได้หมดนะคะ ต่างประเทศก็ได้นะ เขาเป็นคนที่แบบน่าจะทำงานมากกว่าหนึ่งอย่างนะคะ คนคนนี้นะ อาจจะทำงานเกี่ยวกับ อาจจะทำงานอะไรที่มันเป็นงานอิสระนะคะ เพราะว่าเขาเป็นคนที่แบบ ชอบเสี่ยง แล้วก็เป็นคนที่พร้อมที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะ ในเรื่องของหน้าที่การงานอะไรเงี้ย เป็นคนที่มี passion นะคะ ตัวตนของเขานะคะ แต่ว่าไพ่ข้างบนนี้คือขึ้นมาแบบโอเคแหละ เขาจะกลับมานะ แล้วก็จะมาง้อคุณเนี่ยแหละค่ะ จะมาขอโอกาสคุณนะ เหมือนกับอะไรก็ตามที่เขาเคยทำในอดีตน่ะ เขาเสียใจนะคะ ไม่ใช่ไม่เสียใจนะ เขารู้สึกเสียใจ แล้วก็รู้สึกว่า เขารู้ตัวนะคะ ว่าเขาเป็นคนแบบทำมันพังอะไรแบบเนี้ย แอนขอดูสถานะ ปัจจุบันระหว่างคุณและเขานะคะ ว่าเป็นยังไงนะ สถานะปัจจุบันนะคะ The Sun สถานะปัจจุบัน Ten of Swords นะคะ 10 ดาบ Five of Wands เอ้ย Five of Swords นะคะ 5 ดาบ สถานะปัจจุบันของคุณกับเขานะคะ คุณกับเขายังเป็นความสุขของกันและกันอยู่อะ คุณยังเป็นความสุขหรือว่าเป็นสิ่งที่ดีสำหรับเขาอยู่เสมอนะคะ ไม่ว่าคุณกับเขาจะจบกันด้วยแบบ คือคุณกับเขาอะมันมีการหันหลังออกจากกันจริงๆอะ แล้วก็มีความเจ็บปวด ทั้งสองคนนะคะ ทั้งสองฝ่ายนะ คุณเจ็บปวดเขาก็เจ็บปวด คุณเสียใจเขาก็เสียใจนะ แล้วมันมีการเดินหันหลังให้กัน ทั้งๆที่แบบยังรัก ยังมีความรู้สึกดีๆให้แก่กันอยู่นะคะ ต่างคนก็ต่างมองว่าอีกคนนึงอะดีสำหรับเราอะ อะไรแบบเนี้ย เป็นคนที่ใช่สำหรับเรา เป็นแสงสว่าง เป็นความอบอุ่น เป็นความแบบ แต่ด้วยความที่แบบว่ามันเจ็บปวดอะ มันเหมือนมันสื่อสารกันไม่ค่อยเข้าใจ อาจจะมีปัญหาในเรื่องของระยะทาง อาจจะอยู่ห่างไกลกันนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นคำพูดที่แบบมันสื่อสารไม่เข้าใจกันอะ พูดยังไงมันก็ไม่เข้าใจอะไรเงี้ย ด้วยความที่ว่าตัวตนเขาเป็น The Hermit เขาอาจจะเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวค่อนข้างสูงนะคะ แล้วก็เป็นคนที่แบบอาจจะมีความคิดที่เป็นผู้ใหญ่ใช้เหตุผลในการคิดอะไรมากๆอะ คุณก็เลยอาจจะรู้สึกว่าเขาอาจจะนิ่งเกินไป หรือว่าเขาอาจจะเป็นคนที่เข้าถึงยากนะคะสำหรับคุณนะ คุณก็อาจจะรู้สึกเหนื่อยในความสัมพันธ์นี้นะ ทั้งๆที่คุณก็รู้อะว่าเขาเป็นสิ่งที่ดีสำหรับคุณอะ คุณก็แบบมีความรู้สึกดีๆให้กับเขา แล้วก็ตอนนี้ก็ยังรู้สึกดีๆให้กับเขาอยู่อะ แต่มันก็มีความเจ็บปวดด้วยนะคะ มันก็เลยต้องถอย ต่างคนต่างถอยนะ งั้นขอดูว่าการติดต่อสื่อสารมาของเขานะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นยังไงนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขาจะเป็นยังไงนะคะ Page of Swords นะคะ เด็กดาบ The Emperor นะ ขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ ในอนาคต แนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ คือการติดต่อสื่อสารมาของเขาอะ คือสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นนะคะ มันจะมีความมั่นคงนะ มันจะมีความมั่นคงอะ ก่อนหน้านี้มันอาจจะแบบ มันยังมีความเป็นเด็กต่อกันอยู่น่ะ เขาอาจจะเป็นคนที่เอาแต่ใจมากๆ หรือว่าเป็นคนที่แบบชอบเอาชนะนะคะ คือการกลับมาของเขาล่ะ คือเขาจะเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น เขาจะแบบใช้เหตุผลมากขึ้น แล้วแบบเขาจะกลับมาเหมือนกลับมาเป็นโอกาสที่ดีให้กับคุณนะคะ อยากที่จะมาหยิบยื่นความรู้สึกดีๆให้กับคุณ หรือว่าอยากที่จะมาเปย์คุณ หรือว่ามามอบสิ่งของหรืออะไรก็ตามน่ะ ที่เป็นการเฟิร์สการดูแลคุณน่ะ อยากที่จะมาดูแลคุณนะคะ อยากที่จะเริ่มต้นใหม่ๆ แต่ว่าให้มันเป็นการเริ่มต้นที่แบบมันดีขึ้นน่ะ เขาก็จะแบบเหมือนเขาเติบโตมากขึ้นแล้วนะ คนคนนี้นะคะ แต่ว่าเขาอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีอีโก้ด้วยนะ คนคนนี้นะ ด้วยตัวตนของเขาอะอาจจะเป็นคนที่แบบมีอีโก้หรือว่าเป็นคนที่แบบทำงานอยู่ในหน่วยงานที่สูงอะไรแบบเนี้ย แต่การกลับมาของเขาอะ เขาก็น่าที่จะแบบ เปลี่ยนแปลงตัวเองแล้ว เขารู้ใจตัวเองแล้ว ก่อนหน้านี้เขาอาจจะ ไม่รู้ใจตัวเอง หรือว่าพยายามที่จะ ปิดบังความรู้สึกของตัวเองนะคะ การกลับมาของเขามันเป็นเรื่องที่ดีนะ แอนมองว่ามันเป็นโอกาสดีๆ มันเป็นโอกาสดีๆของคุณ ตัวคุณแล้วก็ตัวเขาด้วยนะ อยู่ด้วยกันน่ะ แอนมองว่าคุณกับเขามันมีเรื่องของแบบโชคลาภ มีดวง ที่แบบสมพงษ์กันน่ะ อยู่ด้วยกันอาจจะแบบมีเงินมีทองไหลมาเทมาอะไรอย่างนี้ได้เหมือนกันนะคะ มันดีนะคะ 1เหรียญคือดีนะ โอเคนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่เลือก กองที่3นะคะ ถ้ายังไงนะคะ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับpickacardนะคะ ในหัวข้อที่ว่าเร็วๆนี้ใครจะติดต่อสื่อสารมาหาคุณนะคะ แล้วก็แนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ จะเป็นยังไงนะคะ ถ้าเป็นพลังงานดีๆนะคะ ก็ให้คุณรับได้นะ แต่ถ้ามันไม่ดีต่อใจหรือว่าฟังแล้วมันไม่ตรงกับเรื่องราวของคุณก็ไม่เป็นไรนะคะ คุณก็ไม่ต้องกดรับไม่ต้องใส่ใจนะคะ ก็คิดซะว่าเป็นแบบ มาเล่นสนุกๆอะไรอย่างเงี้ย โอเคนะคะ โอเคนะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ